มาดูวิธีการแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะของม.1 นะคะเขาบอกว่าจงแสดงวิธีแก้สมการต่อไปนี้อย่างละเอียด อันนี้นะคะ ข้อ 1 เป็นตัวอย่างอย่างละเอียด ซึ่งถ้าใครเข้าใจวิธีการคิดโดยละเอียดแล้วสามารถใช้วิธีลัดได้เลยนะคะ มาดูข้อ 1 นะคะ x บวก 9 เท่ากับ 3 เราอยากรู้ว่าจำนวนใดที่บวก 9 เท่ากับ 3 วิธีแก้สมการอย่างละเอียดก็คือว่าเราจะใช้ สมบัติ ทางคณิตศาสตร์นะคะ ตัวนี้เป็นสมบัติการเท่ากันนะคะ คือว่า x บวก 9 มันเท่ากับ 3 ใช่ไหมคะ แล้วนำจำนวนเดียวกันมาลบ เราเลือกที่จะลบ 9 เพื่อจะกำจัดตัวเลข 9 ให้ออกไปจากตัว x นะคะ เราก็จะลบเข้าทั้งสองฝั่งเลย ค่ามันก็ยังจะคงเท่าเดิมนะคะ ตัวนี้เรานำเลข 9 มาลบทั้งสองฝั่งนะคะ ฝั่งนี้9ลบ9ก็จะหมดไปนะคะ ส่วนฝั่งนี้3ลบ9ตัวน้อยลบตัวมาก ย่อมมีค่าติดลบนะคะ เอา 2 ตัวลบกันนะคะ 3 กับ 9 ห่างกันอยู่ 6 3 น้อยกว่า 9 3ลบ9ติดลบ 6 ค่ะ ฝั่งนี้ก็เหลือแค่ x ดังนั้นคำตอบของสมการนี้คือ x เท่ากับลบ 6 นะคะอ่ะมาดูข้อ 2 กันนะคะ เดี๋ยวครูทำให้ดู โดยใช้วิธีอย่างละเอียดก่อนนะคะ โจทย์ข้อนี้เราจะต้องกำจัดเลข 5 ทิ้งใช่ไหมคะ เพราะว่าเราต้องการคำตอบแค่ตัว n ตัวเดียวใช่ไหมคะ วิธีที่จะกำจัดเลข 5 ทิ้งนะคะ ตัวนี้โจทย์มันมี x บวก 5 อยู่ใช่ไหมคะ ฝั่งนี้เป็นลบ 2กำจัดเลข 5 ทิ้งด้วยวิธีการทำไงคะ ลบ 5 ใช่แล้วค่ะ ลบ 5 ออกไปทั้งสองข้างแบบนี้นั่นเองนะคะ ฝั่งซ้ายมือ5ลบ5หมดไปเหลือแค่ตัว n นะคะ ส่วนฝั่งขวามือลบ2ลบ5นะคะ ลบกับลบเอาเลขบวกกันคำตอบเป็นลบนะคะ ได้เท่ากับลบ7นั่นเอง ดังนั้นคำตอบของสมการนี้คือลบ7มาดูฝั่งนี้นะคะ ข้อ 3 ข้อ 3 เราต้องกำจัดเลข 4 ใช่ไหมคะ เห็นไหมว่าโจทย์ลักษณะเดิมพอเราทำซ้ำๆเดี๋ยวเราจะเก่งเองนะคะทุกคน อ่ะตัวนี้นะคะ โจทย์มี b บวก 4 ฝั่งนี้มีลบ 9 เราต้องกำจัดเลข 4 ทิ้ง เพราะว่าเราต้องการตัว b ตัวเดียวใช่ไหมคะกำจัดด้วยวิธีการอ่ะดูนะตัวนี้เลข 4 เป็นบวก เอาจำนวนตรงข้ามของเลข 4 มานะคะ มันก็คือลบ 4 เมื่อลบเลข 4 ก็ต้องลบทั้งสองฝั่งเห็นไหมคะ ทีนี้ฝั่งซ้ายมือ4ลบ4หมดไปเหลือแค่ตัวอะไรเอ่ย ใช่แล้วเหลือตัว b นะคะ ส่วนฝั่งขวามือนะคะ ลบกับลบนำเลขบวกกันคำตอบเป็นลบ หรือพูดสั้นๆ ลบกับลบบวกกันติดลบนั่นเองอ่ะ9บวก4เท่ากับ 13 ใช่เลย ดังนั้นค่า b ก็คือลบ 13 นะคะทุกคน ทีนี้ ครูจะพาทำวิธีลัดแบบรวดเร็วได้ไหมอะข้อ4อ่ะมาดูกันนะคะทุกคนข้อ 4 เราจะใช้วิธีการ ย้ายข้าง เมื่อเราเข้าใจแล้วหลักการว่า เราต้องกำจัดตัวเลขที่มันอยู่กับตัวแปรออกไปใช่ไหมคะ ดังนั้นข้อนี้ถ้าครูใช้หลักการย้ายข้างนะคะ a ยังอยู่ที่เดิมนะลบ8อยู่ที่เดิมนะ เราจะย้ายเลข 11 นี้จากตัว a เพื่อให้มันเหลือ a ค่าเดียวอะย้ายมาเป็นจำนวนตรงข้ามนะคะ จากเคยบวกก็จะมาเป็นลบ 11 นั่นเองนะคะ ทีนี้บรรทัดใหม่ a เท่ากับลบกับลบจำได้ไหมลบกับลบบวกกันติด ลบเป็นลบเท่าไหร่19 นั่นเอง โอเค นักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ สามารถที่จะย้อนกลับมาดูคลิปที่ครูสอนน่ะย้อนหลังแล้วก็ค่อยๆทำความเข้าใจไปนะคะ และฝึกทำโจทย์อ่ะส่วน 2 ข้อนี้ลองทำเองได้ไหมได้คำตอบเท่าไหร่เอามาอวดครูด้วยนะ